สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับผมมาตามต่อแนวทางตัวเลขของพ่อลึกลับหรือว่าอดีตผู้ลึกลับครับผม ครับ ถือว่าสุดยอดคือกันครับพี่น้องเนาะ พ่อก็ให้มาหนึ่งศูนย์เก้า แต่ว่า เพิ่นให้เล่นบน แต่ว่าเลขเพิ่นเป็นเลขฝันเด้อครับผม ครับเพิ่นฝันว่าสร้างระยำเพิ่นครับพี่น้องเนาะครับควรสิตัดเหรียญบนรางแหละครับพี่น้องเนาะครับก็ถือว่าเข้าเด้อครับผมเข้าที่เก้าสิบครับเลขพ่อลึกลับ ครับ สำหรับเลขของ ปูแหลมหรือว่าเลขของพอเซียนสุโขทัยครับผมสายบนเดี๋ยวกลับมาเชียร์จะนำมาเสนอได้ครับผมพอดี อ่าปูเพิ่นบ่ได้รับสายเลยครับพี่น้องเนาะเพิ่นอาจจะยากอยู่ครับผม ครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อลึกลับงวดวันที่สิบหกเมษายนหกสิบเจ็ด เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อครับ
โดย
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อ ลึกลับครับผม
อ่าโดยโดยว่า
ครับ ไปใส่นอพ่อม่านขึ้น
โอ้ยไปตึกปลาตึกปลา
ตึกปานเอ้าว่าหันไปสู่ปลาบัดนี้ไปตึกปลา
<laughs> ตึกปลาวัตมาเมื่อกี้นี่
ได้บ่พ่อ
การพ่อได้อยู่
อันที่เขา ลงแขกลงนี่บ่พ่อ
เออตึกกันเกินลงป่าขึ้นหนองกันบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อ ครับแหละเท่านั้นเท่านี้ ม่วนได้อพ่อ
โอ้ย
<laughs> ครับอันโอ้ยมือนั่นก็โทษมากกับตึกปลาเนาะไปเอาปลาให้กัน หนึ่งศูนย์เก้า <laughs> ครับเป็นยังได้พอฝันดีแล้วบ่บาดนี้
โอ้ยฝันดีครับ
ครับ ฝันดีครับโอ้ยงวดบางหันฝันมาสร้างและย่ำที่ <laughs> เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า
อืม
ครับ ครับผม เอา มางวดนี้ครับผมลองเบิง ฝันจังไดเนาะพ่อ
เออ อันนั้นฝันว่าอันขับรถอยู่เฮียนนี่ละไป
โอ้ ขับรถอยู่เฮียน
เออรถอยู่เฮียนนี่ละ ไปกับยายอยู่เฮียนนี่ละ
ครับพ่อ
ไปแล้วบัดนี้ ไปเติมน้ำมัน สตาร์ทบ่ติดบัดนี้
ครับ <laughs> เติมน้ำมันสตาร์ทบ่ติด
เออ
เลขทะเบียนรถ
แต่ว่าฝันต้องแต่ว่านั่นต้องว่านั่น ฝันว่าไปเกณฑ์ทหารไปนะ
โอ้เกณฑ์ทหาร
แม่ง
แต่ว่า จิตที่เป็นครับผม
แต่ว่าฝันสองขึ้นสามขึ้นแล้วดิ
เกณฑ์ทหารเนี่ยป่ะพ่อ
หมอน่ะฟังเรื่องเรื่องรถนี่
ครับ เลี้ยงรถ จะเอาตัวใดเลยดีละพ่อครับผม
มันมีอันนั้นมันมีอันอยู่เลขสี่ตัวเด้อ
ทะเบียนรถป่ะพ่อ
แต่ว่านั่นแต่ว่านั่นพ่อจะตัดให้อยู่
ครับผม
มันมีเลขสี่ตัวจดไว้เด้อ
ครับผม
ให้ เอฟ ซี เพิ่นนั่น ตัดเอาเองตัวนั้น
ครับ
เดี๋ยวอันพ่อจะ จะตัดให้อยู่
ครับ
เขียนไว้เด้อ
ครับผม
หกสามเก้าสอง
หกสามเก้าสอง
แมน
เป็นทะเบียนรถบ่พ่อ
แมนทะเบียนรถ
ทะเบียนมอไซค์สตาร์ทบ่ติดกับผมในความฝัน
รถเก๋งรถเก๋ง
อ๋อโทษทีพ่อ รถเก๋ง หกสามเก้าสองครับผม
เออรถเก๋ง อันนั้นบาเนียน พ่อกระเจียน
วันนี้
พ่อจะเสื้อ
ครับผม
อันนั้นเรียกกันทะเบียนรถเด้อตัวนั้นเด้อ
ครับหกสามเก้าสอง
เออแม่น แต่ว่านั่นที่พ่อเดินใจ สองหกสาม
สองหกสามโอ้ตัดสามสามตัว
แม่น แล้วก็เลขล่างกันเสื้อ สิบสอง
สิบสอง
แม่น เครื่องฝันจะต้องวัดอันสิบสอง
ครับ สิบสองต่องวด
แม่น
อันที่ว่าเกณฑ์ทหารนี่เดี๋ยวพอมันจะไปจังไดนี่
นี่แหละเกณฑ์ทหารนี่แหละที่ว่าได้สิบสองนี่ เขาเกณฑ์ทหารเนาะมันเป็นเรียกเลี่ยงไหมย่านเป็นเรียกเลี่ยงอะนะ
เลี้ยงแถวกันเขาเกณฑ์ทหารนี่
แม่น
เลขพี่น้องที่ที่ เลขเลี้ยง
เพราะว่าก็สิว่านั่น ย่ำย่างไปเห็นบ่เลี้ยงแถวกันไป
ครับ
หนึ่งสองหนึ่งสองสินะ
<laughs> แต่ว่า มันก็ เมื่อกี้ก็มาเชียร์กำลังมองไปถึงว่าอายุเกณฑ์ทหารพร้อมนี่พอ
นั่นแหละ
มันจะอยู่ในช่วงนี้แม่นบ่ครับ
ก็คือกัน
อายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
เกณฑ์ทหารก็ยี่สิบเอ็ดมา
ยี่สิบเอ็ดเนาะครับผม
เออเพราะว่าอันของพ่อไอ้เนี่ยมันก็สิบสองเพราะว่าเขาว่าหนึ่งสองหนึ่งสองสิไหม
ครับสิบสอง <laughs> เดินเลี่ยงแถวกันไป
เออเดินเลี่ยงแถวกันไปไหม
อ๋อนี่เลยเห็นเป็นเลขรางนะครับผมฝันต่องวด
เออ
แต่ว่ากับบนรางได้ครับพี่น้องเนาะทั้ง
เออกับบนล่างได้กับว่าเป็นหยัง
ครับ เลขฝัน
คือเขาตัดอันอันนั้นแล้วเขาก็ตัดเอาเอง
ครับ โอ้ หกสามเก้าสอง
สองหกสามเนี่ยเขาก็ตัดเอาเอง
ครับ มาเก้า
แต่ว่าเลขทะเบียนรถอัน หกสามเก้าสอง
หกสามเก้าสอง
แมน
พอมักสองหกสาม
แม่น
นี่นะครับ พี่น้องก็จะตัดเลนได้หมดนะครับผม
แต่ว่าตัวนั้นแต่ว่านั้นหกกับสองกันจะไปเอาใส่กัน
อ๋อ
มันไปเรียกคู่กับคู่
ครับ
หกสองจะไปตัด กันนั้นเย็บซี่เพิ่นจะตัดกับตัดรถก็บ่ได้ว่าดอก
<laughs> แต่ว่าพ่ออยากให้ตัดหกเก้า หกสามทีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เก้าสอง ครับ ขี้ขี้นี่ได้ป่ะพ่อนี่สามเก้าสิ
บ่บ่ได้
บ่ได้คือกัน
ขี้ขี้ก็บ่ได้เอาจะไปเอาขี้ขี้
ครับ มักเก้าหกสามไปแล้วพอ
เก้าหกสามก็ได้คือกัน
<laughs> ได้ ครับแม่นนี่เนาะครับผม
เพราะว่ามันเป็น
ขี้คู่ขี้ครับผม
นั่น เออแต่ว่าขอให้ขอให้ขี้มันย้อน
แยกกันอยู่
หลักหน่วย
ครับผม โอ้ขี้ให้อยู่หลักหน่วย
แม่น
ขี้อยู่หลักหน่วย
เออขอให้ขี้มันย้อนหลักหน่วยเด้อ
นี่แหละครับผม เลข
แต่ว่าล่างเนี่ย
ฝัน
การล่างเนี่ยกันให้อยู่ คู่กับขี้ก็ได้ล่างน่ะบ่เป็นหยัง
ครับ
แต่ว่าบนเนี่ยต้องให้ขี้มัน ให้ขี้มันอันอยู่หลักหน่วย
ให้เลขคี่เป็นหลักหน่วย
แม่น
เลขคี่ตอนนี้ก็มีสามกับเก้าครับผม ว่างไว้หลักหน่วยเลยครับ
เออนั่นแหละ อาศัยอันเอา ให้มันเป็นหลักหน่วยไว้
ครับ นี่แหละครับผม
แต่เฮามักหกสามก็ได้จังซี่นะ
แมนครับหกสาม
เก้าสามก็ได้จังซี่แหมแต่ว่าจะไปเอาเก้าเก้าจะไปเอาสามเก้ามันเป็นขี้กับขี้
ครับ โอเคจังได อันมาย้ำในเด้อพ่อครับผม
เออเออเออพุ่นละอัน
ย้ำในเด้อ ครับ แล้วรอสงกรานต์พุ่นละพ่อ
เคลื่อนเออเคลื่อนงวดก้อนนั่นแหละ
คือหดก่อนนะพ่อเนาะ
เออ
<laughs> ครับเอาฝันดีต่องวดครับผม ฝันเกี่ยวกับรถยนต์พ่อเนี่ยครับไปนี่แหละเอาเพื่อเพื่อให้โชคให้ลาภ นี่แม่ยานาง
เออนั่นแหละ
ครับ เก่ามาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี่เด้อครับพ่อ
อ้าวอ้าวว่าโอ้
ครับอยู่ดีมีแห้งเด้อครับพ่อ
อ่าโดยโดยโดย
ครับพ่อสวัสดีครับผม
อ่าโดยโดยโดย
เอาครับพี่น้องครับผมครับ พ่อลึกลับเด้อครับพี่น้องครับว่าหันเพิ่นกัดเก้าศูนย์แล้วครับพี่น้องเนาะเก้าศูนย์เลยครับผมเต็มเต็มเลย งวดนี้ก็ถือว่างามเด้อครับผมเลขตัวนี้ครับพี่น้องที่ถ้าเบิ้งคลิปน้ำเชี่ยจะจำได้เด้อครับผมครับก็คือ เก้ามาเชียร์มีเก้าครับผมแล้วก็เลขพอเจริญศิลป์มีสามกับหกครับผมอันนี้กับบอยฟังซื้อครับผม ครับ เลขพ่อลึกลับครับเพิ่นฝันต่องวดนี่ฝันว่าเพิ่นไปเกณฑ์ทหารได้อครับพี่น้อง ครับ ก็จะเป็นหนึ่งสองนี่แหละครับผม เป็นเลขล่าง สว่าเลขบนที่เพิ่น อ่าฝันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละครับพี่น้องก็คือฝันว่า เพิ่นขี่รถไปเติมน้ำมันแต่ว่าสตาร์ทบ่ติดครับผมครับทะเบียนรถของพอก็คือหกสามเก้าสอง เป็นเลขทะเบียนรถสี่ตัวแต่ว่าเพิ่นตัดให้มี สองหกสามเด้อครับผมสองหกสาม จังใดกะพิจารณาเบิ่งเอาเดี๋ยวก็มาเชียร์สิตัดให้พร้อมเด้อครับผมแต่ว่าพอว่าอย่าไป ประกบเป็นเลขคู่คู่หรือว่าคี่คี่ครับผมให้ประกบเป็นเลขคู่คี่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเลขพ่อลึกลับอย่าเผลอเด้อครับผมเลขเพิ่นนี่ จอบเขาตลอดเด้อครับพี่น้อง มีแค่งวดเดียวครับผมที่เพิ่นให้สองเจ็ดออกสองหก ครับผมเพิ่นให้หกแปดออกเจ็ดแปดครับผมมีแค่งวดนั้นก้อนนั้นนั้นก็มาเชื่อได้สัมผัสแล้วเขาทุกงวดเลยครับผมล่าสุดก็ไปเขาเก้าศูนย์ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับในงวดวันที่สิบหกเมษายนหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ